สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็จะเป็นคิว ที่จะเป็นการรีวิวนะครับ ในความรู้รอบตัวทั่วไปนะครับ ในเรื่องเคล็ดลับการทำให้ผิวหน้าสดใส เพียงสองขั้นตอนนะครับ ซึ่งในขั้นตอนที่หนึ่งก็จะเป็นเคล็ดลับ สูตรส่วนผสมในการทำความสะอาดผิวหน้า หรือสูตรขัดผิวหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนผสมก็จะมี มะละกอสุกครึ่งถ้วยเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมะนาวสักครึ่งช้อนชา และมีโยเกิร์ตอีกหนึ่งช้อนชานะครับ เราบดให้ละเอียดให้เข้ากันแล้วใช้สำลีก้อน ทาบริเวณชุบทาบริเวณใบหน้าและใช้นิ้วคลึงเล็กน้อยนะครับ ทาให้ทั่วใบหน้าแล้วทิ้งไว้ให้แห้ง ประมาณ สิบห้า นาทีจึงล้างออกด้วยน้ำสะอาด แล้วเช็ดหน้าให้แห้ง ด้วยผ้านะครับ ขั้นตอนที่สอง ก็คือเป็นการดูแลรักษา ผิวด้วยนมสดนะครับ นมสดกระป๋องก็ใช้ได้นะครับ ซึ่งถ้าจะให้สดก็ เก็บแช่ไว้ในตู้เย็นได้นะครับ และควรดูอายุว่าของนมว่าหมดอายุหรือเปล่านะครับ หลังจากผ่านขั้นตอนที่หนึ่ง เราก็ให้ใช้สำลีก้อนเหมือนเดิมนะครับ ชุบน้ำนมสดที่เตรียมไว้นะครับ ทาให้ทั่วใบหน้า ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด เท่านี้ก็จะทำให้ผิวหน้า ของท่าน เนียนใสขึ้นนะครับ มาลองดูวิธีนี้แล้วก็เป็นวิธีที่บำรุงแบบธรรมชาติได้อย่างปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง เกร็ดความรู้ รอบตัวทั่วไปนะครับ ซึ่งพบกับผมได้ทุกวันพุธ ของการรีวิวนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับฟังรีวิวเกี่ยวกับสุขภาพในวันนี้ ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ